ครับ นี่ชิ้นต่อข้างหน้าตัว All New ที่ลูกค้า อยากให้ทำเหมือนมาเจ็ต เนี่ยฮะวันนี้เราทำให้เรียบร้อยแล้ว ลักษณะคล้ายกันเลย อันนี้คือหน้ามาเจ็ตที่เราทำไปตัวแรก แต่นี่คืองานแบบ ซึ่งเรากำลังจะรอก๊อป เนี่ยฮะลองถ่ายมาดูใกล้ๆว่าคล้ายกันไหมเดี๋ยวเราเลื่อนมาดู เนี่ยประมาณนี้ ความเตี้ย ความเตี้ยนี้ก็จะเตี้ยของเก่าประมาณนิ้วนึง รวมลิ้นนะ ลิ้นก็เหมือนเดิมกล้องเข้ามาใกล้ครับ นี่ ทางร้านเราทำเหมือนงานแยกชิ้นนะ สูงไปจะมีร่อง สูงใกล้ใกล้ๆหน่อยครับ
ซูมแล้วครับ
อ่าจะมีร่องเห็นไหมฮะ แบบนี้เลยตามลูกค้าเรียกร้อง แต่อันนี้จะเป็นใส่กับตัว All New นะ ก็ให้ เอ สามร้อย ใส่ได้ ส่วนนี้เป็นมาเก็ตที่ทำไปทีแรก ส่วนการติดตั้งนะ ก็เหมือนเดิมงานชิดๆง่ายๆ เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้ดูว่า มันง่ายขนาดไหน นี่นะไม่มีอะไรมากเลย สวมมาไปแก้ปัญหาที่ว่าลิ้นชอบหลุด กันประจำ นะง่ายๆสวมไปแค่นี้ ทางนู้นเรียบร้อย เนี่ย เนื้องานจะประมาณลักษณะนี้ แบบนี้เลย กล้องลองสาดดูครับ นี่ไม่ได้ยิงน็อตนะ ดูความชิด ลูกค้าไปนี่ก็เหมือนเดิมประมาณนี้ ใส่ไปแล้ว ดูแนวลิ้นไม่ได้ยื่นเกินจากตัวเดิมนะ แล้วก็เหมือนเดิม คอนเซ็ปต์เดิมนี่ฮะ มีมิติเข้าไป เว้าลึกเข้าไป เท่ากับว่างานเหมือนกันชนทรงเดิม เพียงแค่เหมือนเราเอาตัวนี้เป็นลิ้นแทน จากปกติ อ่าอาจจะต้องแปะกาวยิงน็อตกัน แต่ของเราคือเป็นงานชิ้นเดียวไปอย่างนี้เลย แก้ปัญหาเรื่องมันหลุดง่าย จะได้ตอนนี้มันหลุดง่ายเหมือนที่แต่ก่อนที่เป็นกันละ ส่วนตรงนี้ถ้าเป็นงานเสร็จแล้ว ก็จะแลบดำเหมือนอย่างเงี้ย ลูกค้าจะแลบเป็นเหมือนตัว มาเจ็ตตัวเนี้ย ลิ้นเนี่ยจะแลบดำแบบนี้ก็ได้ หรือ กลับมาที่กล้องกลับมาตรงนี้จะไม่แลบก็ได้เป็นสีขาวผมว่ามันก็สวยนะ เนี่ย มันก็มันก็สวยนะตัว บางคนถามว่าเตี้ยไหม ไม่เตี้ยนะอันเนี้ยเท่ากับกันชนเดิมเลยเนี่ยร่องเนี้ย ที่มือผมสัมผัสอยู่เนี่ยเท่ากับกันชนเดิมเลยเท่ากับเหมือนเราเอาตัวเนี้ยมาแปะข้างล่าง เนี่ยเหมาะกับพวกสายโหลดหรือไม่โหลดก็ได้ที่ชอบนะแบบนี้เลย ถ้างานสีเสร็จสมบูรณ์แล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลย อันนี้คืองานที่เราปั้นขึ้นมา ลองลอง ดูครับ อาทิตย์หน้าพร้อมจำหน่ายเลยนะ พวกที่พี่ๆที่ถามกันไว้รอกันไว้ ทำให้ตามสัญญาเรียบร้อยแล้ว ที่ใส่กับตัว All New ที่ไม่ใช่หน้ามาเจ็ต ถูกใจก็จัดไม่ถูกใจก็ไม่ต้องจัดครับ อย่าฝืนใจตัวเอง ศรัทธาที่ไหนทำที่นั่น โอเคนะครับ ขอบคุณครับ